สวัสดีครับ จากเครื่องปิดฝาขวด แบรนด์กัปตันนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มาส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของลูกค้าผมส่งงานไปแล้วครับ แต่พอดีมีพี่เขา request มาว่า รบกวนช่วยอธิบายรายละเอียดการใช้งานแบบละเอียดละเอียดแล้วก็ ช้าๆชัดๆให้เขาหน่อยครับ พอดีว่าเป็นลูกค้าหน้าใหม่เขายังไม่ค่อยจะ ชำนาญกับการใช้เครื่องสักเท่าไหร่ครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไร้สาย ผมขายอยู่ชุดหนึ่ง4,000 บาทนะครับ มีแบตเตอรี่ตัวนี้ไปให้2ก้อนครับ พร้อมสายชาร์จนะครับ ท่านได้รับของชาร์จแบตใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่ม ส่วนแผ่นล็อกคอตัวนี้ ถามกันเข้ามาบ่อยมากเลยครับ ว่าจำเป็นต้องใช้ไหม คือถ้าเกิดว่ามีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ มันสามารถใช้ล้างขวดได้ด้วยครับ แล้วก็ตอนบรรจุก็สามารถโยกให้ขวดมันตรงกับ น้ำที่ลงมาครับ แต่ที่ผมใช้อะเพราะผมสะดวกตอนที่ผมวางฝาครับเนี่ยครับ มันจะไม่ตกลงด้านล่างครับ การใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปรับทิศทาง ส่วนตัวเครื่อง สามารถปรับเพิ่มลดแรงบิดได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หมุนไปทางด้านฝาคือลดแรงบิดนะครับ หมุนเข้าหาตัว เพิ่มแรงบิดครับ การใช้งานก็วางฝาบนลงบนขวดครับ อย่างนี้ครับ วางมาเลยครับ เนี่ยครับวาง แล้วก็ไม่ต้องกระแทกนะครับ ผมจะย้ำทุกคลิปว่าอย่ากระแทก ถ้ากระแทกกันน้ำมันจะกระเด็นแล้วขวดท่านอาจจะเสียรูป ตรงก้นมันนะครับ หากผมไม่ต้องกระแทกนะครับ เนี่ยครับ นำเครื่องมาวางบนฝา นี่ครับ เห็นนะครับ แล้วก็กดสวิตช์ เห็นไหมครับ สนิททุกขวดครับ แค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะสำหรับการใช้งาน มีปัญหาก็ทักมาได้ตลอดครับ ผมดูแลหลังการขายทุกจุดทุกคนนะครับ สวัสดีครับ จำไว้แม่นๆนะครับหานผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ชิ้นงานจะต้องเอาแววแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดตอกชัดเจนทุกตัวนะครับ สวัสดีครับ